เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าจริงๆเราเองอ่ะอยู่ใน คุณคุ้นชินแล้วแหละว่าเราอยู่ในโลกมิติที่สามนะคะมนุษย์บางคนเนี่ย ร่างกายอยู่ในมิติที่สามแต่จิตเนี่ยตกไปอยู่ในมิติที่สองนี่แหละคือคนเวลาที่ตกแต่มิติที่สองที่ครูเล่าให้ฟังนะ ก็สามารถที่จะทำร้ายกันคือมีสัญชาตญาณของการเป็นสัตว์อะตัวของคุณเนี่ยอยู่ในมิติที่สามจิตของคุณเนี่ยอย่างต่ำต้องอยู่ในมิติที่สามขึ้นไปสามารถได้นะคะอยู่ตัวอยู่ตรงนี้เนี่ยสามารถพัฒนาจิตตัวเองไปอยู่สู่มิติที่สี่ ห้า หกนะคะที่ประเสริฐขึ้นไปเรื่อยๆนะคะที่แบบว่าไม่มีการที่ ใจร้ายกับคนอื่นละนะคะอย่างเงี้ยนะคะมันเราสามารถจะจะเป็นคนนั้นได้แต่ในตอนนี้บอกเลยว่าที่ยังสังคมของเราที่มันยังเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ที่มันยังแบบมีการรบราฆ่าฟันทำร้ายคนนั้นคนนี้อยู่มนุษย์เราทุกคนเนี่ย ร่างกายเป็นมนุษย์อะแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีจิตวิญญาณของการเป็นมนุษย์ มีเมื่อบางคนใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ยเป็นเหมือน robot เลยเป็นเหมือน robot ไม่ได้มีเป็นจิตวิญญาณของมนุษย์นะคะทีนี้เนี่ย ญาติดอริแคนนอนเนี่ยเล่าให้ฟังว่า ท่านเรียกคนนี้ว่าคนแบบนี้เนี่ยว่าเป็น backdrop people นะคืออะไร backdrop people นะคะคือโลกของเราเนี่ยทั้งหมดมันมี เจ็ดพัน ล้านคนตอนนี้จะเจ็ดจะ แปดพัน แล้วมั้งนะคะเยอะมากเลย เจ็ด แปดพัน ล้านคนในตอนนี้ซึ่ง ที่เรามองมองไปเนี่ยมันมีคนบางประเภทที่แบบไม่ได้มีจิตวิญญาณของการเป็นมนุษย์อะแต่มาเป็นมนุษย์ให้มันเต็มเต็มโลกไปอย่างนั้นแหละให้มันดูแล้วเต็มเต็มอะ <laughs> ไม่งั้นโลกเราเนี่ยมันจะแบบมันจะมันจะโล่งเกินไปในเมื่อเปรียบเทียบกับพื้นที่มันจะโล่งเกินไปตอนฟังครั้งแรกแบบงงกับไอเดียนี้มากเลยว่าแบบมันคืออะไรอ่ะมันจะเติมเต็มเต็มให้มันเต็มโลกไปอย่างนั้นอย่างนั้นหรออะไรเงี้ยมันแบบมองไปเนี่ยเหมือนจะคนจะเต็มเต็มโลกแต่ว่าคนเหล่านี้คือมันมันมาแค่ถูกเติมเต็มเฉยๆอ่ะพอมาเอาเข้าจริงๆไม่ได้มีจิตวิญญาณของการเป็นมนุษย์เลย <laughs> คือเป็นเหมือนหุ่นยนต์เป็น robot แต่เป็นจับต้องได้เหมือนเราเลยนะถ้าพูดง่ายๆถ้าภาษาพูดแถวบ้านเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยมี สติเท่าไหร่อยู่กับตัวเอง <laughs> คือบางคนที่ถูกชักจูงได้อย่างง่ายดายเลย แล้วคือพอโยงกลับไปในหลายๆองค์ความรู้ครูศึกษาเรื่องพวกพวกนี้เฉพาะอยู่แล้วนะพวกเรื่องจิตวิญญาณเรื่องมนุษย์เนี่ยครูศึกษาอยู่แล้ว แล้วเนี่ยมันมีคนที่ครูเคยสงสัยแล้วครูก็คิดในตลอดเลยว่าครูอยากจะช่วยคนทั้งโลกเนี่ยดีขึ้นจังเลยครูพูดในเรื่องนี้อยากให้เขาได้เข้าใจและรู้ขึ้นจังเลยแต่พอพระพุทธเจ้าก็เคยพูดไว้ว่ามนุษย์มันมีเห็นไหมมีเป็นบัวสี่เหล่าใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยไม่ไม่รู้ว่าคำพระพุทธเจ้าหรือเปล่าเพราะจริงๆท่านอ่านไม่ได้พูดว่าสี่เหล่า <laughs> ได้ยินมาเป็นอย่างอื่น เอาเป็นว่ามนุษย์เรามีสี่เหล่าใช่ไหมซึ่งมันก็จะมีเหล่าที่แบบว่าอะไรนะใต้ตม พูดยังไงก็ไม่เข้าใจคนอย่างเงี้ยนะคะคือการที่ตัวเขาเองเนี่ยอยู่ในมิตินี้แต่จิตของเขาไปอยู่ในระดับมิติของสัตว์คืออะไรใช้ตามสัญชาตญาณสัตว์ปกติเลยคือหิวก็หากินหากินเสร็จก็ขับถ่ายขับถ่ายเสร็จเออถึงเวลาต้องสืบพันธุ์ก็สืบพันธุ์แล้วตายไปจากโลกใบนี้ไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้เลยการตื่นรู้การมีสติอะไรรู้ตัวไม่มีทั้งสิ้นใครพูดอะไรลอยไปหมดเลยนะไม่รู้สัจธรรมไม่เข้าใจอะไรทั้งสิ้นทั้งปวงนะคะแล้วพอมีข่าวเอ่อทางนู้นทางนี้เกิดขึ้นอารวมกันรวมตัวไปแล้วไปไปประท้วงไปทำอะไรอย่างเงี้ยไปหมดเลยไม่มีการคิดเองเกิดขึ้นเข้าใจไหม <laughs> แล้วมันมีเยอะมากแล้วถูกคนเหล่านี้ถูกใช้นะเป็นเครื่องมือให้โลกของเราเนี่ยแตกแยกเยอะมากโอเคป่ะนะคะทีนี้ประเด็นก็คือว่าคนเหล่านี้สามารถที่จะพัฒนาได้ไหมพัฒนาจริงๆพัฒนาได้นะคะพัฒนาพัฒนาได้เริ่มจากการที่แบบถ้าเรารู้สึกว่าเออลูกหลานเราเริ่มเป็นอย่างนั้น <laughs> หรือเราเคยเป็นอย่างนั้นหรืออะไรเงี้ยนะคะเริ่มจากการที่เราเองเนี่ยการเป็นมนุษย์หรือการที่มีจิตมิติที่สามเนี่ยมันคือเริ่มจากการที่เราเริ่มมีสติกับตัวเองก่อนมีสติรู้ตัวว่าฉันเป็นใครทำอะไรอยู่ฉันเป็นใคร ฉันทำอะไรอยู่มันไม่จำเป็นต้องการเป้าหมายเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจำเป็นจะต้องแบบโหฉันต้องเกิดมาแบบทำตำนาน legend ต้องอะไรช่วยเหลือผู้คนแค่คุณรู้ว่าโอเคฉันเกิดมาเพื่อ joy ก็ได้นะคือรู้ว่าเกิดมาเพื่ออะไรแต่พวกนี้จะไม่รู้เลยนะวันวันหนึ่งแล้วก็ อะไรที่มันสร้างสรรค์อะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยเข้าใจไม่ get คิดออกไหมนะคะอันสิ่งที่เราจะต้องทำเริ่มตั้งแต่แรกเลยนะคะก็คือการที่เราเองจะต้อง เริ่มจากการมีสติก่อนว่าฉัน I am ฉันเกิดมาทำไมเนี่ยนะแล้วต่อไปฉันเป็นใครฉันทำอะไรเริ่มนิยามตัวเองเนาะกลับมาแบบเริ่มนิยามตัวเองเริ่มมีสติกับตัวเองมากขึ้นและพัฒนาในการเริ่มเป็นจิตวิญญาณของมนุษย์เพิ่มเติมจากการที่ฝึกความรักค่ะคนเหล่านี้ไม่ค่อยมีความรักนะ รักผู้คนนะไม่เป็นรักตัวเองก็ไม่เป็นนั้นสัตว์ที่มาอยู่ใกล้มนุษย์มากๆจะสามารถ ซึมซับจิตวิญญาณของมนุษย์ได้ อันนั้นสัตว์บางบางตัวนะ มีจิตวิญญาณสูงกว่ามนุษย์ก็มีอย่าไปดูถูกสัตว์นะเห็นไหมถ้าเขาได้อยู่กับมนุษย์มีการแบบว่าได้รับซึมซับความรัก จากมนุษย์ได้รับความเมตตากรุณาปราณีจากมนุษย์ได้รับพลังงานดีๆจากมนุษย์เขาสามารถที่จะ ตื่นรู้ได้ <laughs> เขาสามารถรู้ได้นะคะเออซึ่งซึ่งบางคนบอกว่าอุ้ยแบบว่าเวลาไปว่าอะไรแล้วก็บอกว่าเนี่ยเราเป็นมนุษย์ประเสริฐมากกว่าสัตว์ไม่แน่นะคะในเรื่องของมิติจิตสัตว์บางประเภทอาจจะมีมีมันไม่ใช่อาจจะสัตว์บางประเภทมีมิติจิตสูงกว่ามนุษย์บางคนเป็นไปได้โอเคไหมนั้นเราอยู่ตรงนี้เนี่ยเราจะต้อง พัฒนานะจิตของการเป็นมนุษย์มากขึ้นคือเราเองจะต้องรู้จักการเมตตากรุณาปราณีรู้สึกถึงคนอื่นบ้างรู้สึกถึงตัวโอเคเรารู้รู้การเป็นตัวเราด้วยแต่เราต้องรู้สึกถึงคนอื่นด้วยนะคะทีนี้ในเวลาที่เรามีเพิ่มนะจิตวิญญาณอะไรแบบนี้เราจะไม่ทำร้ายกันหรอก เข้าใจไหมเราจะไม่ได้ทำร้ายกันเราจะไม่ฆ่าคนได้หรอกนะแต่การที่พอเราเองเนี่ยหลุดมิติไปอยู่ในมิติที่ต่ำลงปุ๊บเสร็จเลยเราจะไม่ได้เห็นนะความเมตตากรุณาเราจะไม่มีความเมตตากรุณาปราณีอะไรทั้งสิ้นเธอเธอ ตบฉันใช่ไหมฉันตบคืนเธอทำแค่นี้ฉันยิงเธอกลับเลยตายเลยอะไรอย่างเงี้ยคือมันมิติมันหล่นจิตอะจิตมันตกเนี่ยเขาเขาว่าจิตตกที่แท้จริงคือตกแบบเนี้ยตกมิติเลยนะคะพอการที่คุณเริ่มที่จะให้อะไรบางอย่างกับ คุณค่าอะไรกับโลกใบนี้ โอ้โหคุณจะพบว่ามันเป็นความสุขอีกรูปแบบหนึ่งพอเริ่มที่จะให้อะไรสักอย่างหนึ่งมันเป็นความสุขอีกรูปแบบหนึ่งที่แบบโอ้โหมันเป็นมันบอกไม่ถูกมันไม่ใช่ความสุขจากการที่ซื้อได้จากวัตถุเข้าใจปะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือเรื่องพวกนี้ฝึกเรื่องโลกภายในด้วยนะคะแล้วก็อันเนี้ยคุณอยู่สอนในคอร์สล่าสุดนะคะคือจักรวาลแห่งจิตคอร์สนี้นะ คุณรู้ไหมเมื่อวานครูพูดไปทีหนึ่งแล้วแต่ว่าเมื่อวานมันอะไรนะ มันดับ อ๋อมันมันติดติดดับดับ จักรวาลแห่งจิตฟังดีๆนะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ตั้งใจอยากรู้เรื่องพวกนี้มีสี่เรื่อง เรื่องคอร์สนี้คุณพลาดไม่ได้เลยอันที่หนึ่งคุณจะได้เรียนรู้เรื่อง การที่ อันที่หนึ่งคือจิตตื่นรู้จักรวาลแห่งจิตนี้มีจิตสี่จิตวิชาแห่งจิตขั้นสูงอันที่หนึ่งคือจิตตื่นรู้ คุณต้องตื่นรู้ก่อนว่า คนที่เป็น backdrop people ที่เติมโลกให้เต็มเนี่ยจิตเขาไม่ตื่นรู้เขาจะหลับไหล เวลาที่พวกนี้เหมือน เอ ไอ เลยนะเหมือนคนที่เป็นหุ่นยนต์อะเหมือนเป็น robot อะแล้วเวลาที่สื่ออะไรก็ตามประโคมข่าวปุ๊บไปทางนู้นทันที มีการปล่อยคลื่นอะไรมาในอากาศเนี่ยคือจริงๆอ่ะพวกนี้เรารับคลื่นตลอดนะคลื่นพลังงานบวกลบบวกลบตลอดพอคลื่นพลังงานไปทางลบปุ๊บไปเลยไม่มีการไม่มีการมีสติพิจารณาไม่รู้สัจธรรมไม่รู้อะไรทั้งสิ้นชีวิตมันก็ไปตามแบบเหมือน robot อ่ะ เข้าใจไหมอันนั้นเนี่ยคุณจะต้องมีคุณสมบัติหนึ่งนะคือจิตตื่นรู้ก่อนเพราะจิตตื่นรู้คุณจะใช้ชีวิตบนโลกใบนี้อย่างเข้าใจเข้าใจเสร็จนะ คือคุณจะเรื่องความทุกข์เนี่ยมันทำอะไรคุณไม่ได้คือมันเข้าใจไปหมดเลยอ่ะมันเข้าใจว่าเออโลกไอ้ไอ้โลกคำว่าโลกสามมิติคำว่าโลกในโฮโลแกรมเอ่อโลกเนี่ยมันเป็นโลกมายามันคืออะไรซึ่งบางคนพูดตามคนอื่นพูดไปเรื่อยๆแต่ไม่เคยเข้าใจจริงๆว่าไอ้โลกมายาคืออะไรแล้วจะทำเรื่องแบบจะทำใจได้ยังไงในเมื่อเราเจออะไรบางอย่างที่มันทุกข์สุดๆเลยมันทำอะไรอะมันมันมันจะแก้ปัญหาตรงนั้นยังไงแต่ถ้าคุณตื่นนะคุณจะแบบเออก็รู้ว่ามันเกิดก็เกิดเดี๋ยวมันก็หาย <laughs> คือมันมันจะมองทุกอย่างอย่างแบบชิลมากขึ้นนี่คือวิชาที่หนึ่งคือจิตตื่นรู้คุณจะเข้าใจเกลี้ยงแล้วรู้เลยว่ามาจากตรงไหนมิติจิตมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมันเป็นยังไงบ้างอันนี้ครูเพิ่งสอนไป อี พี ที่หนึ่งสนุกมากนะคะแล้วพอจิตตื่นรู้วิชาที่สองต่อมาเลยนะคะหลังจากจิตตื่นรู้คุณต้องอันนี้ยากสำหรับคนที่จะทำเรื่องเรื่องที่ยังยากๆให้มันย่อยให้มันเป็นเรื่องง่ายคือข้อที่สองคือจิตหยั่งรู้วิศาสตร์นี้บอกเลยว่ามันที่สุดมันเลิศมากทุกคนคือจิตหยั่งรู้มันคือการที่คุณสามารถที่จะหยั่งรู้ได้ด้วยตัวเองเข้าใจคำว่าหยั่งรู้ไหมคะ มันรู้คือครูจะพาตีมิติจิตตั้งแต่ตอนบทแรกคือจิตตื่นรู้เนี่ยจะตีเลยว่า ตัวของเราทุกคนมีธาตุรู้หมดแต่ทำไมเราไม่เคยรู้สึกว่าเรามีตัวรู้อยู่ข้างใน คุณต้องตีกรอบข้างนอกออกให้หมดแล้วมาดูธาตุรู้ข้างในเพราะธาตุรู้ข้างในข้างในรู้ทุกอย่างคุณจะเดินทางไปข้างหน้ายังไงตัดสินใจทำธุรกิจอะไรจะคบกับคนนี้ดีไหมจะทำอะไรใช้ตัวธาตุรู้ข้างในของเราเป็นตัวบอก ดังนั้นเนี่ยบางทีเราเราเราตัดสินใจจากการที่ประสบการณ์ของเราจากคนความคิดเห็นของคนอื่นนั่นนี่นู่นบางทีมันมีผิดบ้างแต่ถ้ามาจากตัวรู้ข้างในไม่มีผิดโอเคไหมอันนี้มันเป็นสุดยอดเคล็ดลับวิชาซึ่ง ภูมิใจนำเสนอ มันต้องไปเจอแล้วอันนี้วิชาอย่างรู้นะคะ ซึ่งมันคืออยู่ในวิชาจิตขั้นสูงอันที่สอง โอเคไหมแค่อันนี้อันเดียวนะครูขายอันนี้อันเดียวนะ ก็ยังได้เลยเข้าใจไหมแต่การที่มันอย่างรู้เฉยๆมันยังไม่พอต่อการดำรงชีวิตในโลกสามมิตินี้มันต้องไปที่วิชาจิตที่สามคือ คุณเชื่อเถอะเกิดมาเนี่ย คุณเกิดมาเพื่อจอยเอางี้ละกัน คุณมันอยากจะมีความโอเคในการที่เราจะจอยในที่เนี้ยแน่นอนว่าเราอยู่ในโลกของทวิภาวะมันมีเรื่องสุขเรื่องทุกข์อยู่แล้ว แต่ในขณะที่ทุกข์สามารถสนุกได้ด้วย <laughs> แปลกไหมล่ะ ครูทุกวันนี้ยังมีปัญหาไหมมีมีความ challenge ไหมมีค่ะ แต่ทำไมครูสนุกกับชีวิตได้ทุกวันมันคือวิชาจิตที่สามคือจิตเบิกบานโอเคไหมจิตเราต้องเบิกบานเบิกบานเท่านั้นถึงจะรับอะไรดีๆได้มันถึงจะแบบ เนี่ยวิชานี้มันเหมือนแบบง่ายนะ มันเหมือนจะง่ายนะแต่เวลาเราเจอปัญหาเราสนุกได้ไหมคำถามถ้ายังไม่ได้ต้องมาเรียน <laughs> โอเคไหมเราเจอปัญหาเราเจอเรื่องทุกข์เราสามารถทำให้จิตเบิกบานได้ไหมบอกเลยว่าปกติถ้าเราไม่ฝึกไม่รู้วิธีไม่รู้ความลับทำไม่ได้หรอกถูกไหมเราก็ต้องทุกข์ไปตามนั้นวิชาที่สี่คืออะไรรู้ป่ะ เบิกบานแล้วตื่นรู้แล้วอย่างรู้แล้วเชื่อเถอะว่าคุณต้องการสิ่งชีวิตอยากสร้างสวรรค์บนดินมันต้องมาจากจิตดึงดูดค่ะคือข้อที่สี่โอเคไหมอันจิตดึงดูด นี่แหละไอ้ที่เรียนกฎแรงดึงดูดมาต่างๆนั่นนี่นู่นแล้วถ้าเราใช้จิตดึงมันจะยังไงอันนี้เป็นวิชาขั้นสูงทั้งหมดสี่จิตนี่นะซึ่งครูบอกว่าขายสักห้าหมื่นดีไหม <laughs> คุ้มนะเอาจริงๆนะคะซึ่งบอกเลยว่าในคอร์สนี้แบบเต็มแม็ก เต็มเลยแล้วทุกครั้งครูต้องจูนอย่างรุนแรงมากนะสอนปกติคือเอ่อคำถ้าเราไม่ได้รู้ทั้งเขาเรียกอะไรอ่ะ อ่านมาสอนไม่ได้ยาก <laughs> ต้องเข้าใจย่อยมาปฏิบัติมาโอ้โหขอส่งสัญญาณเยอะแยะมากมายขอ ขอความรู้จากจักรวาลขอองค์ความรู้ทั้งหมดมาสอนในอันนี้นะคะอันนี้เป็นคอร์สใหญ่เลยนะคะซึ่งครูยังให้ราคาน่ารักอยู่เลยคอร์สใหญ่ควรจะขาย สามหมื่น ห้าหมื่น ได้เลยนะจริงๆแล้วนะคะแต่วันนี้ยังให้ราคาน่ารักอยู่นะ หนึ่งหมื่นสองพัน
หนึ่งหมื่นสองพันบาท
ทวนเลยเหรอ
ห้าร้อย
อ่ะ <laughs> หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทเออราคาดีจังเลยอ่ะยี่สิบเจ็ดมกราคมครูสอนสดสมาธิสอนสดนั่งเจอตัว จูนจิตกับจักรวาลเลยนี่คอร์สนี้นั่งสมาธิคุณบอกเลยว่า คุณจะแบบว้าว มันไม่ใช่การนั่งสมาธิปกติครูนั่งครูสอนสมาธิมีหลายซีรีส์มาก เพราะครูชอบนั่งสมาธิแล้วก็ชอบมีเทคนิคอะไรเยอะมากมายสมาธิรักษาโรคนั่นนี่นู่นแต่ครั้งนี้ เรานั่งสมาธิให้เราเป็นเสาอากาศและจูนเลยเวลารับข้อมูลข่าวสารเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยอย่างคอร์สนี้เนี่ยครูก็ขอจูนข้อมูลเลยขอขอข้อมูลจักรวาลแล้วแบบทุกคนทำได้นะไม่ได้ยากฝึกแต่ต้องฝึกแต่ต้องฝึกนะไปเจอกันในคอร์สสมาธิจูนจิตเนาะตอนนี้สอนสดราคาเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดพันสอง เจ็ดพันสอง นะสอนสดนะคะแต่ว่าถ้าออนไลน์ยังให้ราคาที่น่ารักอยู่คือ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทเนาะนะคะวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมมาเจอกันแนะนำลงแพ็คคู่ค่ะ จักรวาลแห่งจิตกับจูนจิตกับจักรวาล <laughs> เอ๊ะมีแต่จักรวาลกับจิต ก็คือเป็นคอร์สจักรวาลแห่งจิตกับสมาธินะ จูนจิตนะคะสองอันคู่กัน แพ็คคู่ออนไลน์ นะคะ เป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทถ้วน โอเคไหม หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทถ้วนได้สองอันเลย คุณปัญญานี้นะ หากินได้ตลอดชีวิต หากินในที่นี้คือคุณจะแบบหากินไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยไปใช้ทำเงินหรืออะไร มันคือการที่แบบพอจิตเราสงบนะ มันดึงดูด โดยเฉพาะอย่างยิ่งจิตสุดท้ายจิตดึงดูดอ่ะ คุณจะแบบจะรู้เลยว่ามันคุ้มมาก มันเกินคุ้ม หมื่นเจ็ดพัน อะถูกเกินไป <laughs> โอเคไหม
ถ้าชอบคอนเทนต์หรือเนื้อหาแบบนี้นะคะ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่ช่องครูพอลล่านักจิตวิทยากันเยอะๆนะคะ กดเลยตอนนี้ กดแล้วๆ <laughs> บ๊ายบาย